อัลตราซาวด์ในความงามมีกี่ประเภทนะคะ เริ่มแรกเดิมทีเราอาจจะเคยได้ยินพวกอัลตราซาวด์ยกกระชับหน้า กลุ่มพวกนี้คือเรียกว่า HIFU นั่นเอง HIFU เป็นคำรวมรวมทั้งหมด ย่อมาจากคำว่า High Intensity Focus Ultrasound คืออัลตราซาวด์ชนิดที่พลังงานสูงเพื่อโฟกัสไปยกกระชับในจุดต่างๆ จุดที่สำคัญที่เป็นจุดเด่นของเครื่องตระกูลนี้ก็คือชั้น SMAS ทีนี้ในความงามตัวนี้เราเริ่มเห็นว่าจะมีอัลตราซาวด์อีกอันนึงที่เริ่มเข้ามามีบทบาท เรียกว่าอัลตราซาวด์ในการวินิจฉัยภาพ ก็คือเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ที่คุณหมอจะใช้ในการตรวจดูโครงสร้างใบหน้าที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนัง ดูเส้นเลือด ดูไขมัน ดูพวกฟิลเลอร์ต่างๆ ที่ฉีดไปได้ อันนี้คืออัลตราซาวด์ในการวินิจฉัย ฉะนั้นสรุปเลยอัลตราซาวด์ในความงามมี สอง แบบ คือ หนึ่ง อัลตราซาวด์ที่ใช้ยกกระชับหน้า เรียกว่าโฟกัสอัลตราซาวด์อันที่ สอง อัลตราซาวด์เพื่อช่วยในการวินิจฉัยดูโครงสร้างภายในใบหน้านะคะ เรียกว่าอัลตราซาวด์ในการนำทางการรักษา หรือ ultrasound guided injection นั่นเองค่ะ
แพทย์หญิงอทิตา อินวงศ์หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางรังสีวินิจฉัย หัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้า ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์และยกกระชับปรับรูปหน้า